วันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่ดี เป็นวันที่ ทำทุกวันให้เป็นวันดีๆ ทำทุกวันให้มีคำ มีค่าหาความหมาย มากมาย ในคำใช้ทางสังคม ทุกถ้อยคำภาษาหัดเขียนเปลี่ยนเขียนอ่าน จดจำคำปู่ย่าความตายาย เพียรหัดเขียนคำฟ้องเสียงมีค่าหลายหลากคุณาปราการ หลานจงจำเขียนอ่านมั่นฐานทำแต่คุณคนดี ตำรัสสู่ตำหนักเสด็จปู่ สมเด็จเจ้าพระยาติการาม พระพุทธศักการะราชารามาธิบดี ศักราชมหาราชรัฐราชาการ สิริศรีรามเทพนานนคร สยามบดินทร พระมรรัตนโกสินทร์ มหาภพดิลกภพราชธานี ราชาจักรี ศรีบุษบก บท พระพุทธศักระราชาการ กรปู่ก่อนกำเนิด กรกำเนิดเกิดราชการรัฐราชาการ เจ้าคือกวีศิลป์คืนถิ่นกำเนิด ก่อเกิดรัฐบาล ปกชาวบ้านสร้างสังคม มีบ้านคองเรือนชาน หลายชนชาติคองเผ่าพันธุ์ รวมกันสร้างอาณาจักรสยามครองอยุธยาศรีรามเทพนานนนคร ขอองค์พระพุทธพุทธรักษา ส่งถึงเจ้าพระยากรุงธนบุรี ร่วมกันสร้างสถาปนาครบจบลพบุรีจรดสุพรรณบุรี ก่อเกิดกำเนิดเปิดให้มีกรุงสยามธนบุรีมีจักรีรัตนโกสินทร์ ปกสมุดอ่านหนังสือถิ่นลือเรื่อง คำนามไทยตามบริบทคนโจทย์ขาน เมืองกวีศิลป์ถิ่นอาณาจักรสยามพระเจ้ากรุงธนบุรียิ่งหยั่งยืนนาน อาณาจักรีลายสยามรัตนโกสินทร์ภพภูมิ ครบครูครองเศวตฉัตร ขอพันพจน์อารยชนคนคล้องจอง ของความหมายมองตาดูตามมีผู้ติดเกศสละ แต่งกรุณากรก่อนการอ่านกลอน วันดีมีคู่คี่เดือนดีมีคลี่ครู่เลือนปีมีหลายปี่ภูมหาสมุทรสุดแสนสงสารแน่ โดยรู้แม่ว่าบิดรจะพาหนี แม้ชีวีเจ้าเกิดมาชาตินี้เผื่อชาติหน้า หัวใจเจ้าทีเกิดมามีเพียงดวงเดียว อรุณทิศปักธง ณรงค์ราษฎร์